ไอ้แก่มันทิ้งสมบัติไว้ในบ้านที่เราขายไปแล้ว
ใช่ค่ะ คนนี้แหละที่หนูฝันถึง
เอกเขาคงมาขอบคุณที่ทำบุญไปให้เขาน่ะ
ป้าหน่องต้องรู้แน่เลยอะว่าที่นี่มีสมบัติ
พอดีพี่ลืมของไว้ในบ้านน่ะ จะเป็นไรไหมจ๊ะปอน ถ้าจะขอเข้าไปดูข้างในหน่อย
น้อง
พี่หน่องครับ เมื่อไหร่ผัวพี่จะตายไปสักที
พี่ก็รอมันอยู่เนี่ย ไอ้แก่เมื่อไหร่จะตายสักที
นั่นกระดาษอะไรอ่ะ
ไร้สาระ รออีกไม่นานหรอกนิว เดี๋ยวผัวพี่อ่ะมันก็ตายแล้ว
งั้นผมเนี่ยเตรียมย้ายไปอยู่บ้านพี่เลยนะครับ
ไม่เอาอ่ะ พี่ไม่อยากอยู่บ้านนั้นน่ะ เดี๋ยวเราขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่คอนโดสุดหรูกันดีกว่านะ
ได้สิครับ แต่ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วอ่ะ เห็นหน้าตาแก่แล้วกินข้าวไม่ลง เราไปกินข้าวกันเถอะครับ
ผัวก็จะตายอยู่แล้ว เอาผัวใหม่มาเย้ยเฉยเลย ใจร้ายจัง ลุง ลุงคะ ลุง ลุง
บ้านดูวังเวงจังเลยนะปอน
ปอนว่าน่าอยู่ดีนะ
เพิ่งย้ายมากันเหรอจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้า
ป้าชื่อประภานะ บ้านอยู่ข้างๆนี่แหละ มีอะไรคุยกับป้าได้นะ
ผมปอนครับ นี่ภรรยาผมนุก
เพิ่งเห็นเขาประกาศขายไป ไม่นึกเลยจะมีคนซื้อไวขนาดนี้
พอดีปอนเขามาดูแล้วเขาชอบอะค่ะ เราก็เลยได้ย้ายมาเลย
บ้านดูร่มรื่นดีนะครับ สงบดูเป็นส่วนตัวดี
แต่ดูเหมือนคนขายเขาจะร้อนเงินเนาะ
เขาคงไม่อยากอยู่หรอก เพราะกลัวผีผัวเก่า มีผัวใหม่ไวขนาดนั้น อุ๊ย ป้าไม่ได้บอกว่ามีผีนะแต่คนที่ตายไปอ่ะเขาน่าสงสารนอนพะงาบพะงาบอยู่ที่โรงพยาบาลพอเมียพาผัวใหม่ไปเย้ยปุ๊บเขาก็ตายเลย
หมายถึงพี่หน่องอะเหรอคะ เขาเป็นคนขายบ้านให้พวกเราเองนะ
มันแก่ขนาดนั้นยังเรียกพี่อีกเหรอแล้วผัวใหม่มันอะผัวเด็กซะด้วยนะ
แสดงว่าเจ้าของบ้านที่ตายไปเป็นสามีของป้าหน่องเหรอครับ
ใช่แต่ไม่ต้องกลัวนะเขาเสียที่โรงพยาบาลบ้านเนี้ยไม่มีอะไรหรอก
แหมป้า มันก็แอบหลอนอยู่นะคะ หนูเพิ่งย้ายมาแต่ป้าดันมาบอกว่าเจ้าของบ้านตายไปแล้วอะ
ที่ไหนก็มีคนตายทั้งนั้นแหละ ถ้านุกไม่สบายใจเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำบุญกัน
ไม่มีอะไรหรอกตอนเขาอยู่เขาใจดีนะแต่เมียเขานี่สิ ช่างเหอะ
บอกแล้วไงว่าอย่ากินเยอะ แก่แล้วท้องไส้ไม่ดี
ก็แกบอกว่าอยากกินอาหารทะเลนี่ ไม่กินด้วยก็เรื่องมากอีก
คนไข้ทานยาตามนี้นะคะ
มีแค่นี้ใช่ไหมคะคุณพยาบาล
ใช่ค่ะ ทานให้หมดแผงนะคะ จะได้ฆ่าเชื้อ
ค่ะ ไปกลับกันนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ จดหมายของลุงเอกเขาน่าจะทิ้งไว้ให้ป้านะคะ
โอ๊ย คนตายไปเป็นเดือนแล้วยังจะพูดถึงอีก
หน่องที่รัก พี่ต้องขอโทษที่ต้องจากไปก่อน ขอโทษที่ทำตามสัญญาไม่ได้
โอ๊ย อะไรเนี่ย
แต่ไม่ต้องกลัวลำบากนะ เพราะพี่ได้ทิ้งสมบัติ
ไอ้แก่มันทิ้งสมบัติไว้ในบ้านที่เราขายไปแล้ว
สมบัติทั้งหมดซ่อนอยู่ในบริเวณสวนในบ้าน ในนั้นมีเงินที่จะทำให้หน่องไม่ลำบาก พี่ขอให้หน่องมีความสุขนะ และชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นคู่กันอีก
ดูอะไรอะนุก
ไม่มีอะไรหรอก นุกน่าจะหลอนไปเองอะ
อะไรหรอ
นุกได้ยินเหมือนเสียงคนขุดดินหลังบ้านอะ
เอาจริงปอนก็ได้ยินนะแต่คิดว่าเป็นเสียงข้างบ้านอะ
หรือว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาคิดอยากจะทำอะไรก่อนตายอะอย่างพวกขุดหลุมฝังเมียเพราะแค้นที่มีชู้แบบเนี้ย
บ้าเหรอป้าพาเขาก็บอกอยู่ว่าเขาตายที่โรงพยาบาลแกคงไม่มีแรงทำอะไรแบบนั้นหรอก
แต่คุณลุงเขาน่าสงสารจริงๆนะถ้าเกิดเมียเขาทำอะไรแบบนั้นอะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปทำบุญกันไหมปอนว่าปอนจะทำบุญให้พ่อกับแม่พอดีเลย
ก็ได้แต่เรายังไม่รู้จักชื่อลุงเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรแค่นึกว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ สบายใจขึ้นแล้วเนาะ
อืม อ้าวไปไหนกันมาจ้าเด็กๆ
ไปวัดมานะคะไปทำบุญให้เจ้าของบ้านคนเก่าด้วย
หืมรู้จักเขาเหรอไปทำบุญให้เขาอะ
ก็ระลึกถึงเขาอะครับพวกผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
เขาชื่อเอกจ้ะต่อไปอะเรียกว่าลุงเอกก็ได้นะแต่เราอะดีเนาะทำบุญเผื่อเขาด้วย มันจะมาทำไมอีกนะ
ป้ารู้จักเขาเหรอครับ
ก็นี่แหละผัวเด็กคนใหม่ของยายหน่อง
อ๋อคนนี้นี่เอง
แก่ขนาดนี้แล้วยังบ้าผู้ชายอีกก็ดีเหมือนกันแหละให้ตาเอกหมดเวรหมดกรรมไป
คนเราพอหมดรักกันแล้วเนี่ยจะตายต่อหน้าต่อตาก็ไม่สนใจเลยนะคะ
นุกจะปล่อยให้ปอนเป็นแบบนั้นนะ
อืม
ฮัลโหล
ขอบใจนะ ฉันอยากตอบแทนพวกเธอ ตามฉันมาสิ
นุก นุกเป็นไรละเมอเหรอ
ใช่ค่ะคนนี้แหละที่หนูฝันถึง
เอกเขาคงมาขอบคุณที่ทำบุญไปให้เขาน่ะ
แต่ผมว่าน่ากลัวนะครับ เมื่อคืนนุกก็ลุกตามไป ถ้านุกตกบันไดไปเนี่ยจะทำยังไง
แต่เมื่อคืนนุกรู้สึกเหมือนจริงมากเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ฝันเลยอะ
หรือเอกจะมาบอกอะไรหรือเปล่า
คนนั้นเข้ามาอีกแล้วอะค่ะ
สวัสดีจ้า อุ๊ย รู้จักกับพาแล้วเหรอ คนเนี้ยหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเลยนะ
สวัสดีครับป้าหน่อง
ดีค่ะ
บอกแล้วไงให้เรียกพี่ เดี๋ยวตีเลย
แกมาที่นี่ทำไมยะ บ้านก็ขายไปแล้วนี่
พอดีพี่ลืมของไว้ในบ้านน่ะ จะเป็นไรไหมจ๊ะปอน ถ้าจะขอเข้าไปดูข้างในหน่อย
ของอะไรเหรอคะ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้
ของมันบอกไม่ถูกอะต้องเข้าไปดูเอง
เอาเป็นว่าถ้าพี่นึกออกเนี่ย พี่บอกผมดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ ผมไม่สะดวกให้เข้าไป
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ คือพี่ลืมรูปสามีเก่าเอาไว้น่ะ
แน่ใจเหรอว่าลืม ไม่ใช่ว่าทิ้งไปหมดแล้วเหรอ เข้าบ้านไประวังตาเอกมันมาหักคอนะ ป้าไปก่อนนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีอะไรพวกเราขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ
เอาไงต่อดีวะไอ้นิว
ฉันมาเข้าฝันรอบสุดท้ายแล้วนะ ช่วยเข้าใจฉันสักทีฉันจะได้ไปเกิด
ลุงเอกเหรอ
เออฉันเองนี่ก็เป็นของที่ฉันจะให้เธอสองคนผัวเมีย บอกขนาดนี้ไม่ขุดก็แล้วแต่นะไปทำบุญให้ด้วย
อะไรนุก
ปอน เราต้องไปแล้ว
ไปไหนนุก เฮ้ย
นั่นไงสมบัติตาเอก
ไม่ได้นะ นี่มันสมบัติพวกฉันอะ
มันเป็นสมบัติที่ผัวทิ้งไว้ให้ฉัน
ก็ดีไม่ใช่หรอผัวป้า ป้าก็มีผัวไปแล้ว ลุงเขาไม่ทิ้งสมบัติไว้ให้ป้าหรอก
ไม่ต้องมาเล่นลิ้น เอาของฉันมาเลยนะ นิวไปเอามา
ลุงเขาให้ฉันแล้วอะเขามาเข้าฝันบอกฉัน
แกเป็นใครมันถึงจะยกให้ ฉันเนี่ยเมียรักมัน
หลบไป
อย่าโอ้ย
ปอน ปอน ปอน
ให้มันไปนุก
แต่ลุงเขาให้แล้วนะ
อย่ามาเพ้อเจ้อแกไม่เคยเจอตาเอกด้วยซ้ำ
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
มีดเลยเหรอวะ เออ ยอมก็ได้ นุกให้มันไป
แกเอาไปเลย ฉันไม่เอาก็ได้
เอาไง ปิดปากพวกมันเลยไหม
ไม่ต้องปล่อยมันไป ถ้าพวกแกไม่อยากเจ็บตัว อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะฉันกลับมาจัดการกับพวกแกเมื่อไหร่ก็ได้ สมบัติของฉันไหนขอดูหน่อยสิ
เฮ้ย
เนี่ยมันของฉันนะ ฉันจะเปิดดูข้างในมันมีอะไร
ฉันลงแรงขนาดนี้ แบกก็แบกมา มันเป็นของฉันเว้ย
ได้ไงล่ะ นี่มันของฉัน เอามานะไอ้นิว
ได้ไงอ่ะ ฉันเป็นคนแบกมา แถมยังจัดการกับไอ้พวกนั้นด้วย ถ้าแกเป็นคนเดียวอ่ะ โดนมันซัดไปแล้ว
ไอ้นิว แกคิดจะหักหลังฉันเหรอ เออ ก็ได้ แบ่งให้ฉันนิดนึงดิ
ขอดูพฤติกรรมก่อน แล้วอย่ามาตุกติกแล้วกัน
แกคิดว่าแกมีมีดคนเดียวเหรอ
แก
มันเป็นของฉัน ไอ้นิว ไอ้ชาติชั่ว
ได้ข่าวยายหน่องกับผัวมันหรือเปล่า นี่ดูสิ
สองผัวเมียฆ่ากันตาย เหตุแย่งหีบเปล่าใบเดียว
ทำไมถึงได้ฆ่ากันตายกลางถนนง่ายๆแบบนี้นะ
สงสัยจะแย่งกัน คิดว่าในหีบมีอะไรมั้งครับ
ยายหน่องเอ้ยตาเอกมันยืนรอปากทางเข้านรกแล้วมั้ง ว่าแต่ไปเอาหีบมาจากไหนอะ
นั่นน่ะสิคะ
คนเราเนาะแค่หีบเปล่าก็แย่งกันสงสัยจะหลอน
มีจริงๆด้วยอ่ะ เงินจริงๆด้วยอ่ะ
ลุงเขามาเข้าฝันหนูจริงเหรอ
ใช่ เขาบอกว่ายกสมบัติพวกนี้ให้เรา และให้เราไปทำบุญให้เขาด้วย
งั้นก็แปลว่าเขายกสิทธิ์นี้ให้เราสินะ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะ ป้าหน่องต้องรู้แน่เลยอะว่าที่นี่มีสมบัติเลยอยากเข้ามาในบ้านเรา
บอกว่าเขาต้องหาทางเข้ามาแน่ แล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
แต่ก็ดีแล้วแหละ พวกนั้นจะได้ไม่มาวุ่นวายกับพวกหนูอีก
ค่ะ พรุ่งนี้พวกเราว่าจะไปทำบุญให้ลุงเอกป้าพาไปด้วยกันไหมคะ
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวป้าไปตลาด ซื้อของทำบุญให้ตาเอกดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้นะลูก
ไม่ได้กะจะให้ฆ่ากันตายเลยนะ
นั่นสิ เราก็ safe ที่สุด คิดว่าเจอหีบเปล่าแล้วจะไม่สนใจ
ในข่าวเหมือนยังไม่ได้เปิดหีบนะ แต่เมื่อคืนอะปอนเล่นละครเก่งจัง
เราอยากให้เชื่อนี่ว่าเพิ่งขุดออกจากหลุม พอมันขุดเจออ่ะจะได้เลิกยุ่งกับเรา ไม่ทันคิดหรอกว่าเราเอาของไปแล้ว
ขอบคุณนะคะลุงเอก ไว้นุกจะทำบุญไปให้นะคะ
เราจะเอาเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วกันนะ